ทีมงานขึ้นรถครับ ตอนนี้เตรียมกลับแล้วครับ เก็บเดี๋ยวเท่า กลับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะครับ เชิญเชิญเชิญ เชิญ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  ครับสวัสดีครับผมนายศพัฒน์ศรีมัทนสุวรรณนะครับวันนี้เราได้มา เยี่ยมญาติที่ อำเภอธาตุพนมนะครับและเพื่อและและก็ได้มาไหว้ พระธาตุด้วยแต่วันนี้ยังไม่ยังไม่ไหว้นะเราก็มาซื้อของมากินกันแบบบ้านๆนะครับ ก็มี อาหารแบบบ้านๆก็มีส้มตำนะครับส้มตำ แล้วก็อะไรนะปลาหมึกไอปลาหมึกครับปลาหมึกครับ โดยพงศวัสดิ์ศรีมัทนสุวรรณ ปลาหมึกย่างครับรสชาติอร่อยมากเลย นะครับ หลายอย่างฮะรถรถด่วนส้มตำนะครับแล้วก็ปลาหมึกย่างนะครับแล้วก็ นี่ไส้อั่วอีสานครับไส้อั่วอีสานแล้วก็แหนมอีสานครับนี่ครับนี่ครับ แล้วก็ไก่หมุนนะไก่หมุนไก่หมุนที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ จิ้งหรีด จิ้งหรีดเขาเรียกยี่โป่งยี่โป่ง
ยี่โป่ง
ครับยี่โป่งประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ เขียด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 แล้วก็เขียดแล้วก็ รถด่วนด้วยรถด่วนนะครับแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
แมงขี้เต่า
เออแมงตับเต่าแมงตับเต่าแมงขี้เต่า
อันนี้เสียครับอันนี้เสีย
อืมอันนี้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 เสือเสือนี่เสือครับเสือ
เพราะว่ายักษ์มีแต่ถูกเขาหมดครับต้องจ่ายเด้งเขาไปอีก
แล้วก็มีแปะซะแปะซะนี่แปะซะอีกสงสัยเป็นแปะซะปลาเนนนะครับก็มีผักเครื่องเคียงต่างๆนะครับ ก็นี่ครับมาเยี่ยม ญาติที่ธาตุพนมนะครับอำเภอธาตุพนมครับก็อยู่ห่างจากธาตุพนมประมาณกิโลกิโลนิดๆนะครับ ทุกเช้าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะเดินทางต่อไปไปไหว้พระธาตุแล้วก็จะเดินทางไปแก่งกระเบานะครับสักนิดหน่อยเพราะว่าเป็นเพราะทุกครั้งเรามาเราต้องไปไหว้พระธาตุนะครับแต่วันนี้เรายังไม่ได้ไหว้เพราะว่าเรามาเย็นนิดนึงก็ไปซื้ออาหารมากินกันครับแล้วก็มาสังสรรค์กับพี่น้องนะครับก็หลายหลายคนครับก็มีแต่หน้าเดิมๆครับสมาคมนี้ครับมีแต่หน้าเดิม สมาคมเราก็มีแต่หน้าเดิมนะครับ ครับยังไงผมขอจบคลิปนี้เพียงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ